ยายามหาเงินให้มากที่สุดเพื่อที่จะไปแจกดิจิตอลพยายามเก็บเงินให้มากที่สุดเพื่อได้แจกดิจิตอลอย่างเช่นนโยบายหวยออมก็เหมือนกันที่เขากำลังเร่งรีบแล้วผ่านคอรอมอไปแล้วแล้วเขากำลังจะดำเนินการต่อเนี่ย ก็ก็เป็นการดึงเงินจากเกษตรกรคือดึงเงินงบประมาณภาษีของประชาชนไปกอดไว้ยังไม่พอยังไปดึงเงินในกระเป๋าประชาชนเอามาไว้อีกอ่ะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำสวนทางกับการแก้ปัญหามันเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นเพราะว่าคุณคิดดูว่าถ้าเกิดประชาชนเนี่ย เขาเอาเงินไปซื้อหวยเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ต้องประหยัดอย่างอื่นใช่ไหมเขาก็ไม่ใช้อย่างอื่นเขาเอาไปซื้อตรงนั้นหมด เออถ้ามันโชคดีมันถูกก็โอเคก็ได้ได้เงินแต่ถ้ามันไม่ถูกอ่ะ ถ้ามันไม่ถูกอ่ะกว่าจะได้เงินคืนอีกกี่ปีอีกกี่สิบปีคือรัฐบาลก็ได้เงินเอาไปใช้ก่อน มันคือมันคือพวกคล้ายๆกับพวกแชร์น่ะพวกแชร์ออมเงินออมทองออมอะไรต่างๆน่ะเหมือนเป็นการดึงเอาเงินประชาชนไปอ่ะ แล้วก็รัฐบาลเอาไปใช้อะไรใช้อะไรใช้อะไรเนี่ย ก็ใช้ได้อย่างสบายใจอย่างสะดวกโยธินพอถึงเวลาที่จะต้องจ่ายคืนประชาชนเป็นรัฐบาลอื่นจ่ายหรือถ้าตัวเองยังได้เป็นรัฐบาลอยู่ไม่มีเงินจ่ายคืนประชาชนก็ไม่ต้องกู้มาจ่ายกู้มาแจกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำแม่ติ้วบอกเลยว่าหืมเป็นการบริหารประเทศที่มันจะทำให้ประเทศแย่ลงกว่าเดิม มันจะเป็นการบริหารประเทศที่ทำให้เศรษฐกิจมันแย่ทำให้ประเทศขาดความมั่นคงอ่ะ ขาดความมั่นคงบริหารแบบนี้ทั้งความเชื่อมั่นต่างชาติแล้วก็ประเทศ คือ มันมองเห็นแต่ความเสียหายเสียหายจากนโยบายจากสิ่งที่เขาทำนะพวกเธอพวกเธอต้องรู้เท่าทันนะสวัสดีค่ะคุณป๋องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้องรู้เท่าทันนักการเมืองนะทุกนโยบายทุกนโยบายล้วนแล้วแต่มีผลกับประชาชนล้วนแล้วแต่มีผลกับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นนโยบายแล้วฉันบอกเลยว่า โหฉันแบบก็สงสารประเทศไทยอ่ะ สงสาร สงสารจริงๆ สงสารตัวเองสงสารลูกหลานอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ เนี่ย ไอ้แม้กระทั่งหวยเกษียณเนี่ย ดึงเงินดึงเงินดึงเงินจากประชาชนไปใช้ไปจ่ายรัฐบาลใช้จ่ายแต่ไม่รู้ใช้จ่ายอะไรไม่ได้มาช่วยประชาชนเลย ใช้จ่ายใช้จ่ายหรือเอาไปแจกอะไรต่างๆนานาแต่พอถึงเวลาที่จะต้องใช้เงินคืนประชาชนเอามาจากไหนอะ ถ้าไม่มีเงินก็ต้องไปกู้เพิ่มเนี่ยเนี่ยมันคือ โอ้โหพอๆกับนโยบายเงินดิจิตอลน่ะพอๆกับเวเนซุเอลา ที่แม่งกู้มาแจกสร้างหนี้สร้างภาระสร้างหนี้สร้างภาระไว้เยอะๆจนสุดท้ายก็ล้มละลายเหมือนประเทศที่เขาแจกแจกกันอยู่ เนี่ย แทนที่จะรีบ กระตุ้นเศรษฐกิจแทนที่จะรีบ ช่วยเหลือประชาชนกลับทำนโยบายที่ดึงเงินจากกระเป๋าประชาชน นะแล้วดึงจากกระเป๋าคนจนด้วยนะ ดึงจากกระเป๋าคนจนด้วย เพื่อบีบให้เกิดวิกฤตเพื่อบีบบีบให้ คณะรัฐมนตรีบีบให้กับ ธนาคารแห่งประเทศไทยรู้ว่าไม่ช่วยประชาชนคนจนไม่ได้แล้วนะเขาจะตายหมดแล้ว เพื่อที่จะกู้เงินมาแจกอะ ผลสุดท้ายก็ต้องกู้เงินอะ บริหารประเทศให้แย่แบบนี้ให้เป็นวิกฤตแบบนี้ผลสุดท้ายต้องกู้เงินผลสุดท้ายนี่คือสิ่งที่ แม่ติ้วคิดว่ารัฐบาลนี้เขากำลังทำอยู่ เขากำลังทำอยู่ เนี่ย คราวนี้ก็ไปซื้อแต่หวยละ ออมหวยออมหวยออมซื้อแต่หวยละ นะคะพ่อค้าแม่ค้าเจ๊งหมด นะคะพอซื้อหมดก็ไม่มีเงินใช้จ่ายก็ต้องประหยัดประหยัดเศรษฐกิจก็แย่ก็ล้มละลายก็เจ๊งกันไปหมด พอเจ๊งหมดพอล้มละลายเสร็จก็ต้องกู้เงิน หาทางกู้เงินกู้เงินมาแจกมันก็ดีขึ้นนิดนึง แล้วมันก็แย่กว่าเดิมกู้เงินมาแจกมันก็ดีขึ้นนิดนึงแล้วมันก็แย่ขึ้นกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำเธอ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำ แล้วไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย นะ คนถูกหลอกเยอะมากนะจากการไปโหลดแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นอ่ะ เงินในบัญชีหายแล้วประเทศไทยด้วยเกิดจากการฟรีวีซ่าของรัฐบาลเนี่ย มีข่าวว่า มีพวก ทุนสีเทามีพวกคอลเซ็นเตอร์มีพวก มิจฉาชีพระดับโลกมาตั้งฐานอยู่ที่ประเทศไทย หลอกคนทั่วโลกนะแต่มันมาอยู่ที่ประเทศไทย นะ ประชาชนก็ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สูบเงินสูบเงินสูบเงินรัฐบาลก็จะสูบเงินสูบเงินจากประชาชน ไม่ว่าจะโครงการหวยออมหวยเกษียณอะไรเนี่ยก็สูบเงินประชาชนไปไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคนละครึ่งแม่งก็สูบเงินจากประชาชนไป ของที่ประชาชนเคยได้อย่างเช่นค่าเก็บเกี่ยวประกันรายได้นู่นนี่นั่นแม่งก็เอาไปหมด ดีนะมันยังไม่เอาบัตรคนจนน่ะ ดีนะมันไม่เอาบัตรคนแก่น่ะถ้ามันเอาบัตรคนจนบัตรคนแก่นี่คนไทยคนจนอดตายกันหมดอ่ะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำ ทุกวันนี้ก็เขาก็โยนความผิดให้ผู้ว่าแบงค์ชาติ อย่างเรื่องที่เขาจะไม่อยากจ่ายค่าเก็บเกี่ยวเนี่ย ช่องสามสรย้วยอ่ะ ก็ไปออกข่าวว่าผู้ว่าแบงค์ชาติคัดค้าน คัดค้านไม่ให้แจก แต่จริงๆผู้ว่าแบงค์ชาติ ไม่ได้คัดค้านแต่แค่แสดงความคิดเห็นว่า รัฐบาลควรที่จะมีนโยบายที่มันจะช่วยเหลือแบบ ไม่ก่อภาระทีหลังแล้วถ้าเกิดจะแจกจริงๆ จะต้องรู้ว่าคุณจะหาเงินมาทดแทนได้ยังไงนี่คือสิ่งที่ผู้ว่าแบงค์ชาติแนะนำรัฐบาลซึ่งเขาไม่ได้แนะนำเฉพาะรัฐบาลนี้รัฐบาลลุงตู่ผู้ว่าแบงค์ชาติเขาก็แนะนำแบบนี้ แต่ทำไมของลุงตู่ถึงแจกได้ทำไมลุงตู่ถึงแจกได้ไอ้ไร่ละพันอ่ะ เพราะว่า เขาก็บอกเขาก็ชี้แจงได้ว่าเออ เขาจะหาเงินมาจ่ายคืนธกสยังไงเขาจะหาเงินมาใช้หนี้ยังไง มันจำเป็นยังไงที่จะต้องช่วยมันจะเป็นยังไงที่จะต้องช่วย แต่รัฐบาลนี้ โอ้กูก็ไม่อยากให้อยู่แล้วเพราะว่าโครงการนี้แม่งมันเป็นนโยบายที่กินไม่ได้มันเป็นนโยบายที่กินไม่ได้ ที่ขนมค่ะขอบคุณค่ะเป็นนโยบายที่กินไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะคุณหนูอุ้งอิงบอกว่า เราจะต้องทำนโยบายที่กินได้ ต้องทำนโยบายที่กินได้เพอเอิญว่าไร่ละพันน่ะมันเป็นนโยบายที่กินไม่ได้ บ่ได้เพิ่นก็เลยไปโบยว่าผู้ว่าแบงค์ชาติบ่ให้แจก ผู้ว่าแบงค์ชาติคัดค้านแล้วอีพวกซุ้มเสือแดงอีพวกซุ้มเสือแดงเสือส้มก็ผีบ้าผีหลอก ผีบ้าผีบ้าผีหลอกไปเสื้อพรรคเพื่อใครไปเสื้ออันพรรคขีดตัวขีดตอก โอ้ยหาไปลุ่มดาผู้ว่าแบงค์ชาติเด้พวกซุ้มกะลึงปึกกะลึงกึ่งกึ่ง กูก็งึดนะพวกมึงนี่ตราบใดสิแก้ปัญหาประเทศชาตินี่ตราบใดเนี่ยพวกมึงต้องฉลาดก่อนกูว่า คันคนไทยบ่ฉลาดคันคนไทยบ่รู้ทันนักการเมืองนี่มันไปบ่รอดดอกประเทศมันไปบ่รอดดอก เมื่อคนดีเขาก็บ่อยากมาเฮ็ดงานดอกคนดีเขาก็บ่อยากมาลงสมัครสสดอกคนดีเขาก็บ่อยากมาลงสมัครสวดอกคันมาลงแล้วมาเจอแบบนี้มาลงแล้วเจอแบบนี้ เนาะโอ้ยสูกูก็เมื่อยด้วยนี่ เมื่อยเนาะเมื่อยจะเป็นจังไดแต่ก็ต้องเว้าต่อไป อีหยังนี่ก็ไปโจมตีไปโจมตีเขาขี้ตัวขี้ตอกมึงก็เสือมึงก็เสือ เฮ้ยนโยบายที่เขาเฮ็ดเนี่ยมีแต่นโยบายกินได้ ผู้ใดกินเอ้ยก็พวกซุมออกนโยบายนี่แหล้วมันกิน เพราะบ่แม่นประชาชนได้กินแดพวกซุมออกนโยบายมันได้กิน บ่ว่าสิเป็นเงินดิจิตอลเงินดิจิตอลกับพวกซุมออกนโยบายเดี๋ยวได้กินเนาะ ปาดกู้เงินมาได้มีเงินแจกแล้วแทนสิโอนเข้าบัญชีประชาชนเลยเสือกไปเฮ็ดซุปเปอร์แอปซุปเปอร์เอิบซุปเปอร์แอปซุปเปอร์เอิบใส่เงินงบประมาณกูอีก โอ้ยเป็นหมื่นหมื่นล้านพุ่นละวะเฮ็ดแอปอ่ะผู้ใดได้ประโยชน์ผู้ใดได้กินล่ะนโยบายกินได้น่ะสู โอ้ยเอาเงินหมื่นกว่าล้านมาแจกคนละครึ่งก็ดีกว่า บ่ต้องไปออกดอกซุปเปอร์ออมผู้ซุปเปอร์แอปผีหลอกผีกาผีหลอก กูบ่งึดไผดอกกูบ่งึดดอกเขาอยากออกเขาอยากเฮ็ดน่ะมันเป็นเรื่องปกติของเขาเนาะเพราะว่ามันเป็นนโยบายกินได้ เขาก็อยากกินเขาก็อยากกินคือกันจังซี่น่ะเขาก็อยากเฮ็ดเขาก็อยากเฮ็ด ประชาชน ประชาชนคัดค้านสลิ่มคัดค้านผู้ว่าแบงค์ชาติคัดค้านเขาก็บ่ฟัง เขาก็บ่ฟังเพราะว่ามันเป็นนโยบายกินได้มันเป็นนโยบายกินได้ของเขา กูก็บ่งึดดอกว่าเป็นหยังเขายังสิดื้อด้านสิดื้อด้านเฮ็ด บ่งึดเพราะว่ามันเป็นนโยบายกินได้มันเป็นนโยบายที่เขากินได้ กูงึดอยู่อย่างเดียวกูงึดอยู่อย่างเดียวว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมึงคือสนับสนุน มึงคือสนับสนุนให้เขาออกนโยบายให้นักการเมืองมันกินได้ มึงคือบ่เรียกร้องเอาว่าให้โอนเข้าบัญชีเลยโอนมาเลยบ่ต้องดอกดิจิตอลดิบ่ต้องมีแอปเอ่อทางลงทางลัดบ่ต้องเสียเงินซื้อ สร้างแอปสร้างเอิบอีหยังดอกโอนเงินมาเลยมึงคือบ่เอาจังซี่ กูเงิดเด้กูเงิดอีหลีเด้นี่ เรื่องง่ายๆมึงคือบ่เฮ็ดมึงคือมักง่าย มึงคือมักยากแท้ฮะ การที่มึงจะแจกคนละหมื่นคนละหมื่นนี่มึงโอนเข้าบัญชีมันบ่ง่ายกว่าติเหรอ โอ้ยสู เงินประชาชนน่ะมึงยังสิคิดมันบ่แม่นเงินมึงเด้นี่มันบ่แม่นเงินมึง สิมาคิดแทนเขาว่าเขาสิเอาไปซื้อเหล้าสิมาคิดแทนเขาว่าเขาสิเอาไปซื้อยาสิมาคิดแทนเขาว่าเขาสิเอาอีหยังเนี่ยมันบ่แม่นเงินมึง คนเป็นหนี้ก็บ่แม่นมึงประชาชนเขาเป็นหนี้ เออมึงสิมาคิดอีหยังคนเป็นหนี้บ่มีสิทธิ์ใช้เงิน เจ้าของเลยติ อารมณ์เสียเด้อารมณ์เสียอารมณ์เสียก็ซุ้มครับ อารมณ์เสียก็พวกป่วยเนี่ยพวกป่วยนี่แหละน่ะแต่อันพวกมันสิเฮ็ดน่ะกูก็กูก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้ประโยชน์มันก็อยากเฮ็ด มันได้ประโยชน์มันก็อยากเฮ็ดเนาะมันเป็นนโยบายกินได้เนาะมันเป็นนโยบายกินได้ เออ น่ะ เข้าใจบอบักพีโอโอโอเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบอกบักพีโอโอก่อนมันมัน มันมันเป็นคนโง่ แม่ติ้วไม่อยากคบคนโง่นะคะ เออแม่ติ้วไม่อยากให้ช่องนี้มีคนโง่นะ มันพิมพ์อย่างเดียวว่าหอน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  พิมพ์เป็นคำเดียวนะมันเข้ามามันพิมพ์เป็นคำเดียวว่าหอนอย่างเดียวอ่ะ ก็เลยบล็อกมันไปนะคะนะคะไม่ไม่อยากคบคนโง่ค่ะไม่อยากให้ประเทศไทยมีคนโง่เลยค่ะ นะคะเพราะว่าประเทศที่มันลำบากอย่างนี้นะคะเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ เอ่อถูกหลอกเยอะไงแม่ติ้วก็ไม่อยากให้ใครถูกหลอกนะ นะเขาบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนโง่ๆแบบพวกมึงนั้นคนไทยก็จนทั้งประเทศ งึดอีหลี กฎหมายของลุงตู่กฎหมายของลุงตู่ถูกตีตก เอ้ยของลุงตุ๋ยถูกตีตก ลุงตุ๋ย เข่าคอรมอขอให้รัฐบาลตึงราคาน้ำมันให้แน่ ช่วยประชาชนไปก่อน เรื่องพลังงานเรื่องอีหยังเสนอเข้าไปก็ตีตกบดตีตกหมด อันเรื่องปากท้องประชาชนนี่ตีตกตีตกตีตกนี่คือจังได อันเรื่องแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตอนนี้ถูกตีตกถูกตีตกนี่คือจังได คือจังได เพราะฉะนั้นเสื้อแดงเสื้อส้มมึงไม่ต้องมาถามกู มึงไม่ต้องถามกูเป็นจังไดแหละรีบอีเลม ลุงพีมึงเป็นจังไดพลังงานน้ำมันมันคือแพงแท้ไฟฟ้ามันคือสิแพงแท้ปีปลายปีเนี่ย ได้ข่าวว่าสิขึ้นหกบาทผู้ตัว ลิตรหน่วยละหกบาทวะตี กูสิบอกมึงให้เด้อว่าเป็นหยังไฟฟ้ามันถึงสิมีกำหนดการว่ามันสิขึ้น ย้อนรัฐบาลนี้ บ่ซอยอุ้ม บ่ซอยตึงราคา เขาสิเอาเงินไปแจกดิจิตอลหรือเขาจะเอาเงินไปเฮ็ดหยังกูก็บ่ฮู้ ตอนนี้รัฐบาลนี่มันกำลังทำวิธีการรวบรวมเงินทุนก้อนใหญ่ แต่กูไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการออมเงิน หวยเกษียณไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคนละครึ่ง ไม่ว่าจะอะไรที่เคยแจกก็ไม่แจกเก็บไว้หมดเลยเนี่ย แล้วส่วนที่เคยช่วยเหลือประชาชนเนี่ยตรึงค่าไฟฟ้าตรึงค่าน้ำมันมันก็ไม่ช่วย ไม่ช่วยอย่างเดียวไม่พอยังขึ้นภาษียังเก็บภาษี อย่างภาษีน้ำมันเนี่ยยุคลุงตู่เขายกเว้นช่วงโควิด สิบเก้า เขายกเว้น ยกเว้นภาษีน้ำมันมันก็ถูกลงแต่รัฐบาลนี้ไม่ยกเว้นเลยมึงเก็บ เก็บภาษีน้ำมัน เก็บทุกอย่างรีดจากประชาชนทุกอย่าง แม้กระทั่งหวยเกษียณเนี่ยก็รีดเงินจากประชาชนเหมือนกัน มึงรู้ไหมว่ากฟผกพผเอออีหยังนี่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตบอก พี่เนี่ย เขาออกไปประท้วงเรียกร้อง ให้นายกรัฐมนตรีไม่ให้ขึ้นค่าไฟเนี่ย ได้ดูข่าวบ้างไหม แล้วเขาออกมาแฉด้วย ว่าเขาเนี่ยจ่ายเงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เขาจ่ายเงินตอนสิ้นปีตอนเดือนธันวาเนี่ยเขาจ่ายเงินให้รัฐบาล หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้าน เพื่อให้รัฐบาลเอาเงินนี้อาจจะเอาไปจ่ายหนี้แล้วก็เอาไป แล้วก็จะได้มีเงินส่วนหนึ่ง นะเอามาช่วย พยุงราคาไฟฟ้าหรือช่วยลดหย่อนราคาไฟฟ้าเหมือนสมัยลุงตู่ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลนี้ได้เงินจาก การไฟฟ้าไปฝ่ายผลิตไปก็ ไม่ช่วยมึง มีการประกาศว่าจะขึ้นไฟฟ้าตอนปลายปีอ่ะ เขาก็เลยออกมาประท้วงเนี่ย เขาก็เลยออกมาประท้วงเนี่ยดูป่ะเนี่ย นายกเก็บเงินไว้ทำไมเก็บเงินไว้แจกดิจิตอล เออ นะ เงินจากกระทรวงทบวงกรมนี่เก็บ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 หมกเม็ดหมกเม็ดหมกเม็ดเม็ดเม็ดเก็บจริงๆเก็บดีจริงๆเลย ลุงตุ๋ยเสนอให้ช่วย ในฐานะรัฐมนตรีพลังงาน เข้าครม.ก็ถูกปัดตกถูกปัดตก นี่ไปเร่งหวยเกษียณนี่ ไปเร่งออกให้ประชาชนกู้เงินนี่ ไอ้ไอ้ที่เคยให้ไอ้ที่เคยให้ไม่ให้แล้วให้กู้แทน ให้เป็นหนี้แทน กะว่าจะไม่ให้ประชาชนลืมตาอ้าปากเลยอ่ะ จะช่วยอะไรก็ให้กู้ หมู่บ้านละล้านน่ะไม่ได้ไม่ได้ช่วยมึงนั่นน่ะทำให้พวกมึงเป็นหนี้นะ แล้วก็ยังเป็นหนี้มาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยเขาทำเขาทำแบบนี้อะมึง พูดเหมือนดีมากเหมือนเป็นคนดีเหมือนเข้าใจประชาชนอยากช่วยเหลือประชาชน นะ โอ้โหแต่พอเข้ามานี่ ไปยกเลิกที่ให้ฟรีๆหมดเลยค่าเก็บเกี่ยวไม่ให้มาให้กู้แทนมาให้กู้แทนจ้ะ นะคะจะอนุมัติงบประมาณนะคะให้ธนาคารออมสินให้ประชาชนไปกู้ให้ประชาชนไปกู้ค่ะ ช่วงนี้ลำบากกันนักใช่ไหมช่วงนี้ลำบากใช่ไหมนี่รัฐบาลอนุมัติงบแล้วให้ประชาชนไปกู้แล้วมึงเชื่อเลยว่าคนที่กู้ได้เนี่ยไม่ใช่ประชาชนหรอกจู เดี๋ยวคนที่กู้ได้ก็เป็นพวกกูพวกมึงพวกกูพวกมึงไปกู้เงินถูกๆแล้วก็มาปล่อยกู้ร้อยละยี่สิบอีก เออเหมือนตอนหมู่บ้านละหนึ่งล้านก็เหมือนกัน นะให้ประชาชนกู้ดอกถูกๆให้ประชาชนให้กรรมการไปจัดการให้ดอกถูกๆแล้วกรรมการแล้วคนก็กู้ไปเยอะๆแล้วก็ไปปล่อยกู้ต่อร้อยละยี่สิบสาม เออมีแต่การเปิดโอกาสให้การเอาเปรียบเปิดโอกาสนะ ให้ไอ้พวกที่มันได้เปรียบคนอื่นมันมีโอกาสมากกว่าคนอื่นมันเอาเปรียบคนที่จนๆอยู่นั่นแหละ แล้วมันก็จะทำให้คนที่จนๆอยู่ก็ยิ่งมีภาระก็ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งลำบากเพิ่มขึ้น ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันละทีเนี้ยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย นโยบายแต่ละอย่างนโยบายแต่ละอย่างประชาชนแม่งไม่ได้อะไรเลย นะ ทำไมอ่ะแต่ก่อนมันก็เป็นอย่างนี้ทำไมติ้วทำไมเมื่อก่อนไม่พูดอ่ะเมื่อก่อนพรรคเพื่อไทยเขาก็ทำแบบเนี้ย ทำไมไม่พูดอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนมันไม่มีข้อเปรียบเทียบมึงเข้าใจไหม เมื่อก่อนมันไม่มีข้อเปรียบเทียบไง เออแต่ทุกวันนี้มันมีข้อเปรียบเทียบไงในยุครัฐบาลลุงตู่น่ะเขามีแต่ให้เขาให้เขาให้ฟรีๆเลย เขาไม่ได้มีข้อแม้เขาไม่ได้ให้สร้างหนี้ เขามีแต่ให้แบ่งเบาภาระ ให้อยู่ดีกินดี มันก็เลยเนี่ยมีข้อแตกต่างขนาดนี้เนี่ย แล้วเอามาพูดขนาดนี้เนี่ยพวกมึงยังไม่ฟังพวกมึงยังไม่รู้เรื่องเนี่ยพวกมึงยังจะไปเลือกมันมานี่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย เออพูดดีก็แล้วด่าก็แล้วตอนนี้กูจะร้องไห้แล้วตอนเนี้ย สงสัยจะต้องทำคลิปร้องไห้ร้องห่มแล้วล่ะ เออขอร้องไงขอร้องให้เสื้อแดงเสื้อส้มมึงฉลาดสักทีเถอะ มึงอย่าทำให้กูเดือดร้อนมึงอย่าทำให้ประชาชนส่วนน้อยเดือดร้อนมึงอย่าทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนแล้วชิบหายไปกว่านี้เลยนะมึงช่วยออกมารับผิดชอบในสิ่งที่พวกมึงเลือกด้วยมึงช่วยนะคะมาดูแลด้วยไม่ใช่ว่าพอมึงเลือกเข้าไปมึงทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วมึงก็มุดอยู่ในรูกันหมด นะเออก็จะร้องไห้แล้วตอนนี้ฉันจะร้องไห้ เออ วันที่ชาติเผชิญผ่านภัย ลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร อยู่กรุงรอได้ไหม จะพาเก้าข้ามบาทมา เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา